วาสนาน้อไหลหล่น ผู้ลังคน อดบ่ได้ น้ำตาไหล น้ำตาไหลย่อยยามยาม โอ้ยพ่อดาวเอ๋ย มาส่งทางให้เจ้าขึ้นเมื่อเฝ้าพ่อพระอินทร์ คันบ่ไปก็บ่สิ้น ฝูงหมู่เทพเทพาเด้อพ่อเด้อ เพิ่นลงมาคอยรับที่แห่นขึ้นเมืองฟ้า เชิญวิญญาณเจ้าไปท่าไปสาเด้อ ไปสาเด้ออยู่น้ำเพิ่น โอ้ยพ่อดาวเอ๋ยเปิ้นเวินผัว ดอกไม้กะย่อให้ใส่กะลง พระเน้นอ้อมลงคงคนเต็มเดินศาลาวัด ยินเสียงดังฟัง สัตว์เพิ่นส่งบุญนอไปให้ มาเอาบุญไปไว้ อยู่ทางใด อยู่ทางใด วิญญาณทาน โอ้ยพ่อดาวเอ๋ยหรือว่าหนีจากบ้านไปนอนลีอยู่ป่าดอน หรืออยู่หินกาดก้อน กาดก้อนเงืองเงืองบอนผู้ระงำพุ่นบ่ คันได้ยินเสียงลำยาสิไปให้เศร้าสน เจ้าอย่าหลงลืมสนไปมัวน้ำ เจ้าอย่าหลงลืมสน หนีไปคันมองไม่ ไผ สิใส่บาตรให้เจ้ายำหิวเข้าดอกอ่อนแห้ง โอ้ วิญญาณพ่อเอ๋ย จงรู้จัก พ่อ เคยรักเคยเลี้ยงดู หมดพ่อแล้วเมื่อถึงคราวพ่อจากไกล สุดอะไรลูกห่วงหา ทั้งอาวรณ์ ลูกทุกคนพ่อเลี้ยงดูพ่อ ปูปก แต่ทารกตอนแบบบอกพ่อสอกหา ถึงลำบากยากจน ก็รักลูกดังดวงตา ลูกพ่อจ๋า จนเติบใหญ่ได้เล่าเรียน วันนี้นะ พ่อจากไกลโดยไม่ กลับ คงไปรับไม่มีพ่อ ใจลูกเศร้าโศกสัน ไปเถิดนา พ่อจ๋าอย่ารอพลัน สวงสวรรค์นั้นพ่อเอ๋ยอย่ารัง รอ พ่อดาวเอ๋ย ไปเสวยบุญเจ้าทั้งวิมานสันต่างๆเด้อพ่อเด้อ บุญพ่อเคยก่อสร้างอีหยังบังให้รับเอา พวกลูกลูกเต้าเต้าโอดสิหอมหักสามัคคี เขาสิดูแลกันเบิ่งแยงแรงเศร้า ส่วนหลานๆของเจ้าก็คือกันบ่ต้อง ห่วง ไปวิมานกวงกวงสวรรค์ฟ้าอย่าห่วงหยัง อย่าได้มาอยู่ยังโลกมนุษย์ให้ไปสาอีพ่อเอ๋ย ที่พา คือบุญอย่าคุณมัวบัดยามใหญ่ คำผู้หงผู้ภาย ผู้มาลายผู้มาหักแดง ไปบนเขาบ่ได้หา ไปบนป่าบ่ได้ซื้อ โอ้ย อยู่ทั้ง ห้อง ปองสวรรค์ สาพอเด้อ โอ้โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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  โอ้โอ้ย โอ้ยละนาม
ผู้ในการสรวิทย์พิเศษนะครับจากโรงเรียนบ้านหนองผือน้อยนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งนะครับ ก็เป็น เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผู้ร่วมงานเป็นทั้งพี่นะครับที่มา ส่งมอบความสุขให้กับคุณครูศิวกรและครูดาวนะครับในวาระสุดท้าย ก็เพื่อช่วยน้อมนำส่งท่านให้สู่สามปรายภพตามเจตนานะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณสำหรับท่านผู้อำนวยการสรวิทย์พิเศษนะครับพร้อมด้วย หมอแคนนะครับที่มาเป็นคณะนะครับ